ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนติดหู วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง รุ่นพี่นางรำ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สองของคุณนิว เกิดขึ้นสมัยเรียนอยู่ม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ตอนช่วงงานเทศกาลครบรอบก่อตั้งโรงเรียนประจำปี โดยจะจัดขึ้นปีละ3วัน ไม่มีการเรียนการสอน ในงานจะมีร้านขายของ มีเวทีแสดง2ที่ คือเวทีนอกสำหรับการแสดงที่จัดขึ้นโดยนักเรียนกันเอง และเวทีในหอประชุมจะเป็นทางการมากกว่า ซึ่งจะจัดให้ผอ.และผู้ปกครองเข้ามาชมการแสดง ปีนี้เป็นปีแรกของคุณนิว รับหน้าที่เป็นพิธีกรส่วนของเวที ทำหน้าที่พูดเปิดการแสดงแต่ละชุด รวมถึงการกดปุ่มเปิดปิดม่าน ในส่วนของแบ็กสเตจ คุณนิวเล่าว่า ตามธรรมเนียมของโรงเรียนในวันแรกของงาน การแสดงชุดแรกจะเป็นการรำอวยพร มีเพื่อนในกลุ่มนิวแสดงอยู่ด้วย2คน นอกนั้นเป็นรุ่นพี่ก่อนการแสดง ก็จะเจอเพื่อนหลังเวทีก็ทักทายตามปกติ แต่นิวก็สังเกตเห็นครูนาฏศิลป์ที่คุมการแสดงจุดธูปยืนไหว้อยู่หลังเวที นิวเดาว่าอาจเป็นการไหว้พ่อแก่ เพื่อความเป็นมงคลก่อนการแสดง จนการแสดงผ่านไปจนจบ นางรำที่แสดงชุดนั้นทุกคนรวมถึงเพื่อนนิวก็ร้องไห้ออกมาทันทีหลังจากที่ม่านปิดลง ซึ่งตอนนั้นนิวก็ไม่มีโอกาสได้ถามหรือสงสัยอะไร เพราะว่าต้องกล่าวเปิดการแสดงต่อไป จนตอนเย็นงานเลิกมีโอกาสได้ถามเพื่อนนิวทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แล้วก็พูดว่าทุกคนเห็นพี่ฟ้ามารำด้วย นิวฟังแล้วก็ตกใจเลยถามกลับว่า พี่ฟ้าม.6 ที่เพิ่งเสียไปเมื่อวานอะนะ คือนิวเองก็ไม่ทราบแต่แรกว่า ใครรำในชุดนี้บ้าง ทราบเพียงแต่ว่า เมื่อวานก่อนงานมีพี่ม.6 ชื่อฟ้าเป็นโรคประจำตัวกำเริบขณะอยู่ในโรงเรียน นำส่งโรงพยาบาลไม่ทันเลยเสียชีวิต นิวก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นนางรำด้วย และที่เห็นครูจุดธูปไหว้ เพื่อนว่าคงเป็นการ อัญเชิญผู้ตายมารำ เป็นความเชื่อสำหรับคนที่เสียในลักษณะตายโหง จะไม่รู้ว่าตัวตนตายแล้ว เพื่อนเล่าต่อว่าช่วงที่ขึ้นรำเมื่อเช้า เพื่อนนิวเองอยู่ในตำแหน่งหน้าสุด ส่วนตำแหน่งที่พี่ฟ้าจะอยู่ตำแหน่งหลังสุด เพราะพี่เขาเป็นคนตัวสูง ในช่วงที่เป็นท่าหมุนตัว จังหวะที่ทุกคนหันหน้าเข้าด้านในเวที ทุกคนก็เห็นพี่ฟ้ารำอยู่ด้วย ในสภาพที่ซีดๆเหมือนคนป่วย ส่วนคนที่รำคู่กับพี่เขามองไม่เห็นเหมือนคนอื่น แต่ในท่าที่ต้องเอามือคล้องกับพู่นั้น เขารู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นที่ข้อมือชัดเจน และคงเพราะความตกใจและสลดใจ ที่ทุกคนยังทำใจกับการจากไปของพี่ฟ้าไม่ได้ จึงได้อดกลั้นน้ำตาเอาไว้ และปล่อยออกมาในทันทีหลังจากที่ผ้าม่านปิดนั่นเอง พอกลับมาบ้านในตอนกลางคืน ทุกคนที่รำยังได้ยินเสียงพี่ฟ้าเรียกชื่อหลายครั้ง แต่ไม่มีใครกล้าขานรับ ตามความเชื่อที่ว่าผีเรียกอย่าขานตอบ งานโรงเรียนยังคงมีต่อไป การแสดงทั้งหมดถูกดำเนินซ้ำเดิมวันที่สอง นิวพยายามไม่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ไม่มองขณะแสดง เพราะนิวต้องทำหน้าที่ตรงนั้น เลยอยากมีสมาธิและไม่อยากเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น แต่วันนี้พอการแสดงจบก็ไม่มีใครร้องไห้หรือเจออะไรเหมือนเมื่อวานแล้ว จนวันสิ้นสุดงานเกิดเหตุการณ์น่าขนลุกกับนุ่น เพื่อนในกลุ่มนิวเอง นุ่นก็เป็นเด็กนาฏศิลป์อีกคนที่ขึ้นรำเหมือนกัน พอเสร็จการแสดง ครูก็ขอให้นุ่นมาช่วยพับชุดรำเก็บเข้าตู้ เกือบ6 โมงเย็นเหลือนุ่นกับครูแค่สองคน สักพักครูขอตัวไปเซ็นชื่อธุรการก่อน นุ่นจึงต้องนั่งอยู่ในห้องคนเดียวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ห้องนาฏศิลป์อยู่ชั้นสองของโรงอาหาร ขึ้นบันไดไปจะเจอห้องโล่งๆใหญ่ๆ นอกจากใช้เรียนรำแล้วยังเป็นที่วางอุปกรณ์กีฬาด้วย บรรยากาศเวลานั้น วังเวงเป็นทวีคูณ เมื่อรวมกับเหตุการณ์ของพี่ฟ้าในวันแรก นุ่นกลบความกลัวด้วยการพูดเล่นๆว่าอยากกลับบ้านแล้วแต่พับผ้ายังไม่เสร็จเลย ถ้าพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้มาช่วยนุ่นหน่อยสิ สักพักนุ่นก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมา คิดว่าเป็นครูจึงหันไปมองแต่ก็ไม่เห็น นุ่นคิดว่าอาจจะเจออะไรเข้าแล้ว จึงก้มหน้าก้มตาพับผ้าต่อ แล้วไม่เงยหน้าขึ้นมาเลย แต่นุ่นก็รู้สึกได้ว่าจุดที่อยู่นอกโฟกัสสายตาเห็นเป็นเงาเหมือนมีคนกำลังเดินเข้ามาใกล้อยู่เรื่อยๆ จนเห็นชัดว่าเป็นเท้าและชายผ้าชุดรำหยุดยืนอยู่ตรงข้างหน้า นุ่นได้แต่ก้มหน้า หลับตาคางชิดอกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันใดนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงที่นุ่นจำได้แม่นว่าเป็นเสียงพี่ฟ้าพูดว่ามีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ เป็นเสียงพูดปกติไม่ยานเหมือนได้ยินในหนังผี แต่นุ่นก็รู้ว่าไม่ใช่เสียงของคน เพราะถ้าเสียงคนเราจะรู้ว่าต้นกำเนิดเสียงมาจากตรงไหน แต่นุ่นได้ยินกลับเป็นเสียงที่ดังกึกก้องข้างในหูนุ่นนั่นเอง นุ่นไม่ตอบโต้อะไร หลับตาไม่กล้าขยับอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน เมื่อคิดว่ามีสติดีพอจึงลุกขึ้นหันหน้าออกนอกหน้าต่าง สูดหายใจเข้าลึก แล้วไม่หันกลับไปอีก จนครูกลับมา จากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกแล้ว สำหรับเรื่องที่หลังเวที นิวลองมาคิดดูเล่นๆว่า เป็นไปได้ไหมที่นิวอาจจะได้เห็นพี่ฟ้าตรงนั้น แต่ไม่ทราบว่าเป็นผี แค่เพราะนิวไม่รู้จักหน้าพี่ฟ้า แต่หากว่านิวรู้จักพี่ฟ้ามาก่อน เรื่องเล่าในวันนี้อาจจะกลายเป็นประสบการณ์โดยตรงจากของนิวเองก็ได้ค่ะ RIP แด่พี่ฟ้านามสมมุติ เป็นยังไงบ้างครับ เรื่องที่ผมเล่ามา อาจจะมีการพูดตะกุกตะกักไปหน่อย ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ทันกด ผมขอให้พี่ฟ้ามาอยู่ข้างๆคุณตอนกลางคืนนะครับ ฝันดีครับทุกคน